รองเท้าคู่นี้นะครับผมซื้อมาว่าผมโหยหาอดีตของผมเองนะครับผมรองเท้าในมือผมเนี้ยก็คือ Puma Suede นะครับผมอะจำได้ว่าสมัยผมเรียนม.ปลายอะผมใส่ Puma Suede เพื่อนๆนี่นะฮะใส่แล้วมันทำให้นึกถึงอดีตนะสมัยเราเป็นเด็กมัธยมนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคู่นี้มันได้รับความนิยมอยู่นะเพื่อนๆมันได้รับความนิยมในกลุ่มของคนที่ชอบเต้นพวก B-boy พวก break dance อะไรเงี้ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับ Suede ก็ถือว่าเป็นไอคอนคลาสสิกของ Puma เลยนะครับก่อนที่เราจะมารีวิวรองเท้านะครับเดี๋ยวฟังประวัติก่อนนะครับเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง รองเท้า Puma Suede เนี่ยนะครับถือกำเนิดขึ้นในปี 1968 นะครับโดยทาง Puma เองเนี่ยนะครับเขาใช้เลือกวัสดุนะครับที่เป็นวัสดุแบบพรีเมียมนะครับอย่างดีนะครับเป็นหนัง suede นะครับซึ่งรองเท้าคู่นี้นะครับถือว่าเป็นรองเท้าที่มีความหรูหรามากนะครับในวงการกีฬานะครับผมก่อนที่เขาจะชื่อ Suede เนี่ยเขาเคยใช้ชื่อแรกของเขาก่อนนะครับเป็นชื่อว่า Crack นะครับผมซึ่งคำว่า Crack เนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นความหมายอันหนึ่งและต่อมาเนี่ยในปี 1970 เนี่ยนะครับเขาก็ได้เซ็นสัญญานะครับกับนักบาสเกตบอลนะครับที่ชื่อว่าวอลเฟรเซอร์นะครับซึ่งเขามีชื่อว่าคลายนะครับชื่อเล่นของเขาเนี่ยก็ถูกเอามาปรับเปลี่ยนเป็นชื่อรุ่นรองเท้านะครับแต่เนื่องจากว่าชื่อคลายเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะจดได้แบบครอบคลุมทั่วโลกนะครับดังนั้นพูม่าก็เลยได้เปลี่ยนชื่อรองเท้ารุ่นนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นชื่อรุ่นว่า Suede นะครับดังนั้นรับรองนะครับว่าชื่อนี้จดได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นที่จดจำของคนทั่วโลกเลยด้วยความที่รองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้า low top แบบใส่ง่ายๆนะครับมันก็เลยได้รับความนิยมนะเริ่มต้นจากกลุ่มที่เป็นกลุ่ม street fashion แล้วก็กลุ่มที่ชอบรองเท้าบาสเกตบอลเลยนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณปี 1960 ถึง 1970 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่กลุ่ม B-boy เนี่ยเขาชอบใส่กันนะครับผมเรามาเริ่มรีวิวรองเท้าคู่นี้กันเลยนะผมอยากจะบอกเลยนะเอกลักษณ์ของพูม่าเนี่ยนะมันก็คือเส้นตัวนี้นะครับเส้น3เส้นตรงนี้ที่มันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วมันก็มาจบที่ตรงบริเวณด้านหลังแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ signature ด้านข้างของพูม่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะวัสดุที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็เป็น suede สีเทานะครับก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับแล้วเวลาใส่เปื้อนอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อยหนึ่งมันก็จะแบบมันก็จะกลืนๆไปกับตัวรองเท้าอ่ะนะแล้วก็พื้นของเขาเนี่ยก็เป็นพื้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว suede เลยนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นพื้นเอาโซนะแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็คือด้านในก็จะมีสามเหลี่ยม4อันนะครับฝังเข้าไปนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะยึดเกาะพื้นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัว texture ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็น texture แบบขรุขระหยาบๆนะด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลโก้พูม่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีทองอย่างนี้ด้านข้างก็จะเป็น foil stamp สีทองนะครับเขียนว่า Puma Suede เชือกที่เขาใช้ร้อยเนี่ยก็จะเป็นเชือกเส้นใหญ่ๆเลยนะสีเทาๆอย่างนี้แล้วก็อยากให้ดูตรงลิ้นนิดหนึ่งตรงลิ้นเนี่ยก็จะเป็นโลโก้แบบคลาสสิกของพูม่าเลยนะครับก็ตัวคำว่าพูม่าเนี่ยก็จะเป็นอักษรสีขาวในสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับตัว insole ด้านในเนี่ยก็จะเป็น monogram นะครับก็จะเขียนเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะนี่เป็นพูม่านะครับสลับกับโลโก้ลายเสือพูม่า เช่นเดียวกันสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับก็เป็นคู่หนึ่งนะที่ทำให้ผมโหยหาถึงอดีตนะครับแล้วก็ผมก็จำได้ว่าพูม่าเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ใส่ดีนะครับแล้วก็ใส่สวยในทุกโอกาสเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวรองเท้านะครับช่วงนี้ก็จะรีวิวรองเท้าให้มันมากขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย sneaker เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเลยนะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่ match คู่กับยีนได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Echo.